อุ้ยใหญ่แล้วทุกคน ใหญ่ไปละกักเลยอู้ วันนี้วันความหมานครับทุกคน ใหญ่ชิบหาย <laughs> สวัสดี เอฟ ซี อเมริกาปูนครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะฮะผจญภัยบ้านนอก พามาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมทุกคนก็ไป วันนี้ผมไปหาผึ้งผึ้งหลวงที่เคยเจอตรงที่เขามากินเกสรครับ แต่วันนี้ลมแรงนะทุกคนลมแรงแล้วก็อากาศเย็น ผึ้งไม่ออกเลยครับ ไม่ <laughs> รู้รังอยู่ไหน ลองขี่หารังดูก็ไม่เจอแล้วทุกคนก็เลย ขี่มาแถวอีกที่หนึ่งนะครับมาจอดข้างทางจอดปุ๊บลงมาดูตรงต้นนี้ครับเป็นป่ายูคานะครับ ป่ายูคาแล้วก็มีต้นมะขามแซมด้วย ลงมาดูมาเจอแล้วทุกคนแต่เจอรังมิ้มรังใหญ่มากครับ นี่ครับผม ค่อยแบกเดี๋ยวเขาตื่น โอ้ดูหัวน้ำหวานครับ บึ้มเลยครับทุกคน อืออ่ะมีผู้ทำเพลงเดี๋ยวลงพันก่อนเลยครับเดี๋ยวสักครู่โอ้เปิดมาสวยทุกคน ดูหัวน้ำดิโอ้ เต็มเอียดเลยนะยังไม่ปิดตาแต่เต็มเลยครับทุกคน โอ้ย สุดยอด โอเคทุกคนผมตัดมาดูข้างนอกเต็มๆครับ อลังการมากครับน้ำหวานเต็มรังเลยครับ โอ้โห เต็มเอียดเลยทุกคน เต็มจัดเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดครับ อืมโอเคเดี๋ยวผมขอตัดแล้วก็ แพ็คเลยครับเดี๋ยวไปหารังต่อไปฮะมีเวลาน้อยครับผมไป สวัสดีวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ก็วันนี้เป็นคลิปที่สองเอ้ยคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเมื่อวานผมไปตีมิ้มมา หาผึ้งหามิ้มลมแรงแบบนี้ครับทุกคนแต่ว่า หาเจอแค่รังเดียวแล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเพราะมันเจอแค่รังเดียวไง นะวันนี้ก็เลย พอว่างปุ๊บก็รีบมาเลยก็เวลาน้อยเหมือนทุกคน ก็มาหาในป่ายูคาครับเดินมาได้พักใหญ่ได้ไกลพอสมควร มาเจอรังแรกครับรังใหญ่อยู่ นี่ครับเดี๋ยวเอาให้เอาให้ดู รังเบลเลอร์เลยครับทุกคนดูครับ โอ้โหน้ำหวานใหญ่อยู่นะเดี๋ยวลุ้นว่าน้ำหวานมีไหม โอเคครับนี่ครับรังเขา หัวน้ำหวานพอมีอยู่บ้างนะครับ โอ้สวยอยู่ครับทุกคนรังสวยเลย โอเคครับไปขอตัดแป๊บนึง โอเคผ่านในฟักต่อครับ ไป ดูต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เจอรังที่สามแล้วนะครับ เป็น ข้างทางครับทุกคน นะครับ ขี่รถมาก็ดูมาเรื่อยๆครับ หายากอยู่ตรงป่ายูคาแล้วก็ไม่เจอแต่รังที่สองได้ตรงป่ายูคานะครับผมลืมบอกไปนะครับก็อยู่ตรงต้นสาบเสือนะครับอันนี้ก็มาข้างทางแล้วก็มาเจอรังที่สาม อยู่ตรงพุ่มนี้ครับคือรังใหญ่มากทุกคนเล่อเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีน้ำหวานไหมนะครับไป ขอ เซตพื้นที่แป๊บหนึ่งครับ อ๋อ โอเคกระบอกนี้คือ ช่วยกันไฟอย่างดีนะครับ อ่ะสนอมอยู่ทุกคนสวยสวยครับ เจ๋วเลยยังกระผึ้งหลวงรังเบลอเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงครับ ได้มาแล้วนะครับนี่ดูหัวน้ำหวานครับ รังอาจจะยังไม่เต็มดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอได้ครับ ถือว่าหนักพอสมควรอยู่นะฮะ เจ๋วเลย ถ้าเต็มนี่คงจะเปรมน่าดูดูโอเคไปหาต่อครับมีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งไปครับ โอ้ทนเฉยแล้วครับโอ้รังเบลอเลย โอ้ยเดี๋ยวรังแตกรังแตกแล้ว <laughs> เอ้ยหัวน้ำหวานขอให้มีขอให้มี ขอให้มีเยอะขอให้มีเยอะ เฮ้ยมีอยู่ทุกคนเดี๋ยวขอตัดตัดกิ่งแป๊บนึงครับ ดูครับ มีอยู่นะฮะ โอ้เสียงหมวกผมอาจจะดังคึกคักคึกคักนะผม เสียงหมวกขูดกับต้นไม้ครับต้น สาบเสือครับ โอ้ หัวน้ำหวานครับสุดยอดครับ โอเค ตัดครับสักครู่กักเลยทุกคน รังใหญ่มาก โอ้สุดยอดครับ ไปไปต่อครับทุกคนนี่ครับหัวน้ำหวาน หาต่อครับโอ้รังใหญ่มากโอ้เดี๋ยวขอตัดรังเอาแขวนไว้เหมือนเดิมครับ โอ้ยทุกคนเจออีกแล้วครับ รังใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคน นี่ครับ โอ้อยู่ต้นอรางครับ โห เดี๋ยวขอ ขึ้นไปตีครับผม เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ หัวน้ำหวานใหญ่ขนาดไหน ดูจากข้างล่างนี่คือสุดยอดมากเลยทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน ต้องปล่อยไว้เหมือนเดิมครับ ไม่มีน้ำหวานเลย โอ้โหโดนต่อยด้วยทุกคนโอ้โหดุชิบหาย โดนเป็นตัวหนึ่งครับ โอ้เสียดายหัวน้ำหวานเบ้อเร่อแต่น้ำหวานไม่มีครับ หาต่อครับทุกคน อุ้ยใหญ่อีกแล้วทุกคน ใหญ่ไปละกักเลยโอ้ วันนี้วันความหมานนี่ครับทุกคน ใหญ่ชิบหาย <laughs> โคตรใหญ่เลย โอ้ดูหัวน้ำครับมาลุ้นกันครับขอรังนี้มีหัวน้ำครับ รังที่แล้วไม่มีเลย หัวน้ำหวานมีอยู่ครับเจ๋วไปเลยครับ โอ้ตัวผู้บินแล้วโอ้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหัวน้ำหวาน พึ่ง พึ่ง ขอลงควันแป๊บนึงครับตะกี้โดนไปแม่หนึ่งโอ้เจ็บครับเกือบตกต้นไม้ <laughs> บินมาใส่เลยครับ ควันโดนปุ๊บบินมาใส่เลยโอเค ขอตัดแป๊บนึงครับ สักครู่ โอเคครับนี่ครับหัวน้ำครับโอ้หนักตึ้งเลยทุกคน โอ้ ผมโดนต่อยอีกแล้วหนึ่งแม่ครับเจ็บมากเลยโอ้ทุกคนโอเคขอแพ็กกันครับ อ๋อเจ็บครับ เจออีกแล้วครับทุกคน ผมนึกว่าผึ้งหลวง โอ้โหดูรังครับ ใหญ่มากตรงนี้ป่านี้มีแต่ผึ้งใหญ่ๆเอ้ยไม่มีใหญ่ครับ โอ้สุดยอดเลยเวลาก็รีบ ถึงเวลาแล้วต้องกลับแล้วนะครับแต่ว่าเจออีกขอตีรังนี้ก่อนนะครับ โอ้สุดยอด ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับผม ขอเต็มของแป๊บนึง โอ้ทุกคนครับน้ำหวานเต็มอีกแล้วครับ เพื่อไม่การเสียนาฬิกาเดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกันเพราะใช้เวลาตัดนานครับ เจอข้างนอก คุณมาดูครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ รังใหญ่มาก โอ้ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่านะครับ โอ้ถ่ายคนเดียวมันก็ลำบากนี่ทุกคน นี่ครับโอเค นี่น่าจะโฟกัสแล้วถ่ายคนเดียวลำบากหน่อย โอ้ หูรังครับดูหูน้ำหวานครับ โอเคผมขอตัดออกก่อน แล้วเราไปแขวนไว้ที่เดิมครับ โอเคครับนี้หมดเวลาแล้วครับต้องกลับบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่รังนะครับ หนึ่งรังโอ้น้ำหวานเยอะมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ยมดแดง อ้าวเออมดแดงนึกว่ามี หนึ่งรังสองรังครับ สามรังโอ้โห โอ้น้ำหวาน สี่รังครับโอ้โหน้ำหวานห้ารังนี้ฮะ รวมกับเมื่อวานด้วยเป็นหกรังนะครับผม แล้วก็มีอันเก่าอีกวันสองรัง เจ็ดแปดนะครับยังไม่ได้คั้นครับแล้วก็บนต้นไม้อีกรังหนึ่งเป็นเก้านะครับ หายังไม่ทั่วเลยทุกคน จะถึงเวลากลับบ้านนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าฮะอันนี้ต้องมาหาเดี๋ยว มาอีกทีวันอีกสิบยี่สิบวันครับค่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับมาลุ้นกันว่าเขาจะทำรังต่อไหมเพราะว่าผมแขวนไปแล้วแขวนไว้ทุกรัง ดูนิ้วนี้สิ โดนต่อยโดนนิ้วบวมเลยนิ้วนาง บวมชึงเลย โอ้ปวดมากนะครับ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ